สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมชาวโคคุณทุกคนจ้า สวัสดี เอ่อท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยจ้า วันนี้วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้ก็เวลาแปดนาฬิกาหรือว่าสองโมงเช้าจ้า เอ่อ เมื่อวานนี้ใส่อาหารไปสี่สิบโล เท่ากับวันอาหารหนึ่งลูกนะ เฉลี่ยแล้วก็ เอ่อ เอ่อ ตัวละ สามกิโลครึ่งนะ ตัวละสามกิโลครึ่ง แล้วก็ เอ่อ ระยะเวลาสิบ สิบสี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหมดไหมนะ นี่นะ อาหารหมดแล้ว เหลือแต่ฟาง วัวคุณเรานะ ตัวละสองหมื่นแปดพันนะ มีสิบเอ็ดตัวนะ อืม ตอนนี้ ตอนนี้อากาศหนาวมากนะเนี่ย ตอนเนี้ยมีฝนด้วยอะ เพชรบุรีนะ มีฝนแบบ มันไม่มากอะ มัน มองดูมันมืดครึ้มไปหมดแหละ มันเป็นเหมือนหมอกอะ มันเป็นหมอกอย่างเดียว ฝนก็ปล่อยๆนิดหน่อย บางทีก็หยุด บางทีก็ปล่อย อาหารนี่นะ มันก็เหลือก้นๆหลางเนี่ย อ่า อืม มาสังเกตวัวด้วยว่าเป็นไรป่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง เออ จะกินแล้วล่ะ กินอันเก่าก่อนเดยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะ เข้ามาชมคลิปวัวคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะ อืม นี่นะ อาหารที่ให้ไปเมื่อวานก็เฉลี่ยนะ ตัวละสามโลครึ่งแหละ อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ย